เพราะว่าจิตที่ยังแบบยังมีราคะครอบงำอยู่ถึงจะสงบแค่ไหน มันก็ยังไม่หลุดพ้นจริง ๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกกันในเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เราเรียกว่าพระพุทธวจนะนะครับ ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในเอ่อมรรควิถีสู่การพ้นทุกข์และนิพพาน เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะสกัดเอาแก่นแท้จริง ๆ เลย ของหนทางสู่การดับทุกข์ การเข้าถึงนิพพาน ตามคำสอนเหล่านี้นะครับว่า เอ๊ะมันทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญ แล้วเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ คืออะไร ซึ่งก็คือการทำให้ทุกข์สิ้นไป ใช่ไหมครับ แล้วก็นำไปสู่ความหลุดพ้นหรือวิมุตติ แล้วก็นิพพาน เอาละครับ มาเริ่มแกะกันเลย ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญเลยนะ ที่คำสอนเน้นมากๆ ก็คือธรรมะสองอย่างที่ต้องพัฒนาไปพร้อม ๆ กัน ขาดอันนึงไม่ได้เลย ก็คือสมถะกับวิปัสสนา อันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำสอนเปรียบเหมือนนกเลยนะคะ ต้องมีปีกสองข้างถึงจะบินได้ คือสมถะเนี่ยเป็นการฝึกเพื่อให้เกิดความสงบแห่งใจค่ะเอ่อในภายในที่เรียกว่าเจโตสมถะนะคะ พอเราอบรมสมถะปุ๊บจิตก็จะอืมสงบลง มีกำลังมากขึ้นตั้งมั่น ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจิตที่สงบเนี่ยแหละจะช่วยให้เราค่อยๆ ละราคะ คือความกำหนัดยินดี หรือว่าความฟุ้งซ่านต่างๆ เนี่ยให้มันเบาลงได้ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ คือสมถะเหมือนสร้างฐานให้แน่นก่อน ให้ใจมันนิ่ง ๆ ก่อน อ่าฮะ แล้วปีกอีกข้างล่ะครับ วิปัสสนา อันนี้เข้ามาทำหน้าที่อะไรต่อครับ
ค่ะสำหรับวิปัสสนาก็คือความเห็นแจ้งในธรรมด้วยปัญญาอันยิ่ง หรืออธิปัญญาธรรมวิปัสสนานะคะ พอเรามีจิตที่สงบเป็นฐานแล้วใช่ไหมคะ การอบรมวิปัสสนาก็คือการใช้ปัญญานั่นแหละค่ะ พิจารณาให้เห็นความจริง คือมันจะช่วยอบรมปัญญาโดยตรงเลย เป้าหมายหลักๆ ก็คือการละอวิชชา อวิชชาก็คือความไม่รู้แจ้งในความเป็นจริงนะคะ เพื่อจะนำไปสู่การรู้เห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเลยว่าอ๋อมันเป็นของไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์อยู่ในตัวมันเอง แล้วก็เป็นอนัตตา คือมันไม่มีตัวตนจริง ๆ ที่แบบ ถาวรให้เราไปยึดถือได้นะคะ แล้วจุดที่คำสอนเน้นมากๆเลยก็คือ ทั้งสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันนะคะ ขาดกันไม่ได้ เพราะว่าจิตที่ยังแบบยังมีราคะครอบงำอยู่ถึงจะสงบแค่ไหน มันก็ยังไม่หลุดพ้นจริง ๆ ส่วนปัญญาที่เกิดขึ้นบนจิตที่ไม่สงบไม่ตั้งมั่น มันก็เอ่อก็เห็นได้ไม่ชัดเจนไม่แท้จริง เพราะงั้นการเจริญสมถะเพื่อละราคะแล้วก็วิปัสสนาเพื่อละอวิชชาเนี่ย มันก็เลยนำไปสู่ความหลุดพ้นที่สมบูรณ์ทั้งสองด้านเลยก็คือ เจโตวิมุตติ
หลุดพ้นทางจิตเพราะสิ้นราคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัญญาวิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยปัญญาเพราะสิ้นอวิชชาค่ะ
อ๋อ เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าที่คำสอนพยายามชี้ให้เราเห็นก็คือ ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยหรือส่วนประกอบต่างๆ ของชีวิตเราประสบการณ์เราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมันไม่เที่ยงเลย มันเปลี่ยนตลอด เหมือนที่มีเปรียบเทียบไว้ในคำสอนเลยใช่ไหมครับว่า รูปเหมือนกองฟองน้ำเวทนาเหมือนฟองอากาศ สัญญาเหมือนพยับแดด สังขารเหมือนต้นกล้วยที่ไม่มีแก่น วิญญาณก็เหมือนมายากลอะไรแบบนั้น คือการที่เราไปยึดมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเราของเราที่มันจะอยู่ถาวรจริง ๆ เนี่ย นั่นแหละคือคือที่มาของความทุกข์เพราะสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือแก่นเลยของการเห็นตามความเป็นจริงที่วิปัสสนามุ่งจะให้เกิดนะคะ คือการเข้าใจผิดว่าสิ่งที่มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวตนเนี่ย ดันไปเห็นว่าเป็นตัวตนที่เที่ยงแท้ อันนั้นคืออวิชชา และมันก็นำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นคืออุปาทาน แล้วก็ความอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเราคือตัณหา ซึ่งจริง ๆ ทั้งหมดนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของอริยมรรคมีองค์แปดด้วยนะคะ
อ๋อครับ ทางสายกลาง
ใช่ค่ะ หนทางปฏิบัติสายกลางที่คำสอนชี้ไว้ว่าเป็นทางไปสู่นิพพานนั่นแหละค่ะ การฝึกสมถะกับวิปัสสนาก็คือการเดินอยู่บนมรรคานี้นี่เองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าจะสรุปตามหลักการในคำสอนเลยก็คือว่าธรรมที่ควรรู้แจ้งให้ชัดๆเลยก็คือ อุปาทานขันธ์ห้าคือความยึดมั่นในขันธ์ห้านี่แหละ
ค่ะ
ส่วนธรรมที่ต้องพยายามละทิ้งไปก็คือ อวิชชาและภวตัณหา คือความไม่รู้และความอยากในภพ และธรรมที่ต้องหมั่นฝึกฝนเจริญขึ้นมาก็คือ สมถะและวิปัสสนาสองอย่างนี้ และเป้าหมายสุดท้ายที่ต้องทำให้สำเร็จทำให้แจ้งก็คือ วิชชาและความหลุดพ้น หรือวิมุตติ โดยมีตัวการสำคัญที่ต้องคอยระวังมาก ๆ เลยก็คือ ฉันทราคะ หรือความพอใจความติดใจในขันธ์ห้านี้เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ รู้สิ่งที่ควรรู้ ละสิ่งที่ควรละ เจริญสิ่งที่ควรเจริญ แล้วก็ทำให้แจ้งในสิ่งที่ควรแจ้ง นี่คือกระบวนการทั้งหมดเลยค่ะ ตามที่พระพุทธวจนะได้ชี้ทางไว้ให้นะคะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปได้ว่า จากเนื้อหาที่เราได้คุยกันสำรวจกันในพระพุทธวจนะวันนี้นะครับ หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือ การรู้เท่าทันธรรมชาติที่แท้จริง ของชีวิตของประสบการณ์ หรือขันธ์ห้าเนี่ยว่ามันไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์นะ มันไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ นะ แล้วก็ใช้เครื่องมือคือ สมถะสร้างจิตที่สงบตั้งมั่นมีกำลัง แล้วก็ใช้วิปัสสนา สร้างปัญญาให้เห็นแจ้ง ต้องทำควบคู่กันไป เพื่อจะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ลงไป จนนำไปสู่การดับทุกข์ในที่สุด
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เอ่อน่าคิดตามมากๆเลยนะคะ คือในคำสอนเนี่ยมีการอุปมาถึงความยากมากๆของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ยังได้มาพบเจอคำสอนนี้ด้วยนะคะว่ามันยากเหมือนกับเอ่อเต่าตาบอดตัวหนึ่งที่อยู่ในมหาสมุทรแล้วร้อยปีเนี่ยจะโผล่หัวขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง
ครับ ร้อยปีครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วจังหวะที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องให้คอของเต่าตาบอดตัวนั้นน่ะ สวมเข้าพอดีเป๊ะกับห่วงเล็กๆ ห่วงหนึ่งที่ลอยอยู่ในมหาสมุทร
โอ้โหฟังดูแล้วโอกาสน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย
น้อยมากๆค่ะ คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย การที่เราตระหนักว่าโอกาสที่เรามีอยู่นี้ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอคำสอนเนี่ย มันพิเศษมากๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ เลยตามคำสอนนี้นะคะ มันอาจจะทำให้เรากลับมาถามตัวเองได้อย่างดีเลยว่า เออ แล้วเราจะใช้โอกาสที่มันหาได้ยากยิ่งขนาดนี้ ในการเริ่มลงมือปฏิบัติ หรือว่าเร่งความภาคเพียรของเราบนเส้นทางนี้ ตั้งแต่วันนี้เนี่ยได้อย่างไรบ้าง